สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยและให้ความสนใจกันมาก นั่นก็คือ ทองคำในเครื่องสำอางครับ เรามักจะเห็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหลายชนิดที่มีส่วนผสมของทองคำไม่ว่าจะเป็นเซรั่ม ครีม หรือมาสก์พร้อมกับคำโฆษณาถึงคุณประโยชน์มากมาย แต่จริงๆ แล้ว ทองคำในเครื่องสำอางนั้นดีจริงหรือไม่ และช่วยบำรุงผิวในด้านใดได้บ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ทองคำในเครื่องสำอาง ดีจริง หรือแค่กระแส ช่วยเรื่องอะไรกันแน่ การใช้ทองคำเพื่อความงามนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ย้อนกลับไปได้ถึงยุคอียิปต์โบราณเลยทีเดียว โดยเชื่อกันว่าพระนางคลีโอพัตราก็ทรงใช้ทองคำในการบำรุงพระฉวีวรรณ ปัจจุบันทองคำได้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งในวงการเครื่องสำอาง โดยมักจะมาในรูปแบบต่างๆ เช่น ทองคำบริสุทธิ์ หรือ Gold Leaf ทองคำคอลลอยด์ซึ่งเป็นอนุภาคทองคำขนาดเล็ก มาแขวนลอยในของเหลว หรือนาโนโกลด์ที่มีอนุภาคเล็กจิ๋วยิ่งกว่าครับ คุณประโยชน์ที่เครื่องสำอางผสมทองคำมักกล่าวอ้าง คือ หนึ่ง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidant อ้างว่าทองคำสามารถช่วยปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการทำร้ายเซลล์ผิว และก่อให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยครับ สอง ลดการอักเสบของผิว หรือ anti-inflammatory มีการกล่าวอ้างว่าทองคำมีคุณสมบัติช่วยปลอบประโลมผิว ลดรอยแดง และอาการระคายเคืองต่างๆ เหมาะกับผิวบอบบางหรือมีปัญหาสิว สาม กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและลดเลือนริ้วรอย หรือ Collagen Boosting and Anti-Aging เชื่อกันว่าทองคำสามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นผิว ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น เต่งตึง และริ้วรอยดูจางลง สี่ เพิ่มความกระจ่างใส เปล่งปลั่ง หรือ Radiance and Brightening ทองคำถูกมองว่าช่วยให้ผิวดูสว่างใส มีออร่า และยังช่วยสะท้อนแสง ทำให้ผิวดู glow สวยงามทันทีหลังใช้ ห้า ช่วยนำพาส่วนผสมอื่น ๆ ซึมสู่ผิวได้ดีขึ้น หรือ Enhanced Penetration มีความเชื่อว่าอนุภาคทองคำสามารถช่วยนำพาส่วนผสมบำรุงอื่น ๆ ในผลิตภัณฑ์ ให้ซึมซับเข้าสู่ผิวได้ลึก และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไร ดีจริง หรือแค่ความเชื่อ นี่คือส่วนที่สำคัญนะครับ แม้ว่าจะมีการกล่าวอ้างถึงคุณประโยชน์มากมาย แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่หนักแน่นและชัดเจนมารองรับคุณสมบัติเหล่านี้ของทองคำในเครื่องสำอางนั้น ยังมีค่อนข้างจำกัด และต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมอยู่มากครับ การต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบ มีงานวิจัยบางชิ้นในระดับห้องปฏิบัติการ หรือในสัตว์ทดลอง ที่แสดงให้เห็นว่าอนุภาคทองคำนาโน อาจมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบได้จริง แต่งานวิจัยในมนุษย์ที่ใช้กับผิวหนังโดยตรง ยังมีไม่มากพอที่จะสรุปได้อย่างชัดเจนครับ
การกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน การศึกษาเรื่องทองคำกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวหนังของมนุษย์นั้น ยังคงไม่เป็นที่ประจักษ์แน่ชัดครับ การเพิ่มความกระจ่างใส ผลลัพธ์เรื่องความเปล่งปลั่งที่เห็นได้ชัดเจน อาจเกิดจากคุณสมบัติในการสะท้อนแสงของทองคำเองทำให้ผิวดูสว่างขึ้นทันทีหลังใช้ มากกว่าจะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผิวในระยะยาวครับ การนำพาสาร แนวคิดเรื่องทองคำช่วยนำพาสารเข้าสู่ผิวนั้นยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ และขึ้นอยู่กับขนาดของอนุภาคทองคำและสูตรตำรับของผลิตภัณฑ์โดยรวมด้วยครับ ข้อควรพิจารณาและผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น หนึ่ง ราคา ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของทองคำมักจะมีราคาสูง ซึ่งอาจเป็นผลมาจากต้นทุนของวัตถุดิบและความหรูหราของแบรนด์ครับ สอง โอกาสในการแพ้ แม้จะพบได้ไม่บ่อยนัก ก็มีรายงานผู้ที่มีอาการแพ้ทองคำเมื่อสัมผัสกับผิวหนังได้ หรือ contact dermatitis โดยอาจมีผื่นแดง คัน หรือระคายเคือง ดังนั้นควรทดสอบผลิตภัณฑ์ในบริเวณเล็กๆ ก่อนใช้เสมอครับ สาม ขนาดของอนุภาคทองคำ ประสิทธิภาพของทองคำอาจขึ้นอยู่กับขนาดของอนุภาคด้วย อนุภาคนาโนอาจซึมเข้าผิวได้ดีกว่า แต่ก็ยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันผลลัพธ์และความปลอดภัยในระยะยาวครับ สี่ เป็นเพียงส่วนผสมเสริม ในหลาย ๆ ครั้ง ทองคำอาจเป็นเพียงส่วนผสมเสริมที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและประสบการณ์การใช้งาน มากกว่าจะเป็นส่วนผสมหลักที่ออกฤทธิ์อย่างแท้จริง ซึ่งอาจมีส่วนผสมอื่น ๆ ในสูตรที่ให้ผลลัพธ์หลักในการบำรุงผิวมากกว่านั่นเองครับ สรุปแล้ว ทองคำในเครื่องสำอาง คุ้มค่าหรือไม่ คำตอบสำหรับคำถามนี้อาจไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองและความคาดหวังของแต่ละบุคคล หากคุณมองหาความหรูหรา ประสบการณ์ปรนนิบัติผิวที่เหนือระดับ และชื่นชอบความรู้สึกดีๆ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีทองคำ เครื่องสำอางผสมทองคำก็อาจตอบโจทย์ในแง่ของความรู้สึก และความพึงพอใจทางอารมณ์ครับ หากคุณคาดหวังผลลัพธ์ที่ชัดเจน และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างหนักแน่น ในการแก้ปัญหาผิว อาจจะต้องพิจารณาว่าคุณประโยชน์ที่กล่าวอ้างนั้น มีงานวิจัยสนับสนุนมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับส่วนผสมอื่น ๆ ที่ได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ผิวหนัง เช่น เรตินอล วิตามินซี ไนอาซินาไมด์หรือกรดไฮยาลูโรนิก ซึ่งมักจะมีข้อมูลการศึกษาที่ชัดเจนกว่า และราคาเข้าถึงง่ายกว่าด้วยครับ โดยสรุปแล้ว ทองคำในเครื่องสำอางอาจมีคุณประโยชน์บางอย่างตามที่กล่าวอ้าง แต่ยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติม เพื่อยืนยันประสิทธิภาพอย่างชัดเจนครับ การตัดสินใจเลือกซื้อจึงควรพิจารณาจากความชอบส่วนบุคคล งบประมาณ และการศึกษาข้อมูลส่วนผสมอื่น ๆ ในผลิตภัณฑ์ ร่วมด้วยเสมอ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผิวคุณมากที่สุดนะครับ